เรียนอาจารย์ประจำวิชา วันนี้กลุ่มของพวกเราจะนำเสนอเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับการโรงแรม ในหัวข้อเรื่อง โรงแรมอัตโนมัติ Smart เลออี้จู้ Hotel
ค่ะสำหรับ Smart เลออี้จู้ Hotel นะคะ เป็นโรงแรมอัตโนมัติแบบ 100%แห่งแรกในเมืองเฉิงตู ประเทศจีนค่ะ โดยผู้เข้าพักสามารถจองผ่านเว็บไซต์ Smart เลออี้จู้ WeChat และมีบริการระบบอัจฉริยะผ่านเลออี้จู้แอป สามารถสแกนผ่าน QR Code ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับเลออี้จู้แอปนะคะ คือโปรแกรมอัจฉริยะของโรงแรม Smart เลออี้จู้ Hotel ค่ะ โรงแรมมีระบบควบคุมการเข้าออก สามารถเข้าออกประตูได้เพียงแค่เราป้อนรหัส ควบคุมการเข้าออกเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าและออกจากโรงแรม เพื่อให้แขกที่เข้ามาพักรู้สึกปลอดภัยและสบายใจค่ะ
Smart เล่ออี้จู้ Hotel ไม่มีแผนกต้อนรับภายในโรงแรม สามารถเช็คอินได้โดยการสแกนใบหน้าของคุณผ่านจุดลงทะเบียน จากนั้นจะมีหมายเลขห้องและรหัสผ่าน ส่งไปยังโทรศัพท์มือถือของคุณค่ะ ในรูปแบบข้อความเพื่อลดเวลาในการรอ
ค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่เราทำการเช็คอินเสร็จแล้ว หุ่นยนต์อัจฉริยะของเราที่มีชื่อว่าเสี่ยวเลอร์จะนำพาเราไปยังห้องพัก และปลดล็อกประตูห้องพักให้กับเรา และเมื่อเราต้องการที่จะยืมสิ่งของบางอย่างภายในห้องพัก เสี่ยวเลอร์จะนำสิ่งของเหล่านั้นมาให้เราถึงหน้าประตูห้องพัก เป็นการบริการที่สะดวกสบายมากเลยค่ะ
ตอนการเช็คเอาท์นะคะ ไม่มีการตรวจสอบห้องและไม่ต้องรอเช็คเอาท์อย่างรวดเร็วด้วยโทรศัพท์มือถือทำให้การเข้าพักของคุณสะดวกรวดเร็วและเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ
เมื่อเข้าไปพักในห้องพักนะคะ ในห้องพักจะรวมเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัย และสิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นทีวี 4K ม่านอัจฉริยะ เครื่องปรับอากาศอัจฉริยะ ไฟเซ็นเซอร์ และ Wi-Fi ที่รวดเร็ว และยังมีโคมไฟป้องกันดวงตา พอร์ตชาร์จ USB ช่วยให้แขกเพลิดเพลินกับประสบการณ์ที่พักที่สะดวกสบายและชาญฉลาดด้วยค่ะ